สวัสดีทุกคนนะครับ โอเค นานาสาระวันนี้ก็ จะขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับตัวพวกจำพวกแบตเตอรี่ 18 โวลต์เนาะ จริงๆก็ไม่เชิงว่าแค่ 18 หรอก ก็จะพูดโดยภาพรวมว่าเกี่ยวกับจำพวกการดูแลรักษาแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานที่เหมาะสมของมันเนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะครับ คือมันเป็นจำพวกอุปกรณ์ลิเธียมแบตเตอรี่เนาะ ยังไงไอ้พวกเนี้ย มันมีอายุขัยของมันเองอยู่แล้วงี้พูดงี้ดีกว่า ไม่ว่าจะกว่าที่จะทางผู้ผลิตเขาจะผลิตมา แล้วก็นำไปสู่การแพ็คประกอบแบตเตอรี่พวกเนี้ย มันย่อมมีระยะเวลาของมันเองอยู่แล้ว แล้วก็ กว่าที่การนำเข้าต่างๆเนี่ยจะมาตกมาถึงมือเราเนี่ย เราไม่สามารถทราบเลยว่า แบตเตอรี่นั้นจะมีอายุขัย ที่ผ่านระยะเวลามานานแค่ไหน หรือบางร้านก็อาจจะเก็บรักษาไว้ในระยะเวลาที่นานอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถคุมได้ แต่สิ่งที่เราสามารถคุมได้เนี่ย มันก็จะมีอยู่หลักๆไม่กี่อย่าง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราพูดถึงในส่วนของ การใช้งานนะครับ กับการดูแลรักษาที่เหมาะสม โดยอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมมีส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อาจจะฟังไว้แล้วก็อาจจะลองไปปรับใช้กันเพื่อที่ให้อุปกรณ์ของเราเนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเนาะ ก็เห็นตรงหน้าครับ ไม่ใช่สิ่งไหนแต่อื่นใดนั่นก็คือแบตเตอรี่ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย อันนี้จะเป็น 40 โวลต์ ถามว่าโอกาสเสียมันมีไหม ตรงหน้านี่คือก้อนเสียครับ อันนี้เอามาให้ชมกันละ กว่าจะหามาได้ ไม่ใช่ก้อนผมเองด้วยซ้ำนะ ก้อนเนี้ยมันจะเป็นตัว 5 แอมป์ที่เป็นแบตซีรีส์ใหม่ละ อย่างตัว Sony จับโมเดลไม่ค่อยจะได้ละ แต่ก็อันนี้จะเป็นตัว 18650 เนาะ ก้อนนี้รอบชาร์จอยู่ประมาณ700 กว่าครั้ง มันก็สมเหตุสมผลเขาแล้วแหละ เพราะว่าอย่างก้อนเนี้ยมันถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องเลยเกี่ยวกับพวกงานสวนไม่ว่าจะเป็นงานตัดหญ้านะครับ หรือ งานต่างๆนานาที่ใช้ 40 โวลต์เนี่ย อันเนี้ยมันโดนใช้งานที่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้พักแบตเตอรี่เลย หมายความว่ามันถูกใช้จนหมดนะฮะ แล้วมันก็ เอาไปชาร์จด้วยทันทีอะไรประมาณนั้นนะแค่ประมาณ700 กว่าครั้ง คือเอาจริง 700 กว่าครั้งก็คุ้มค่ากับตัวมันเองไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงอีกมุมมองนึงนะครับ ราคาแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้ถูกเลยนะ อย่างก้อนนี้ก็เป็น 40 โวลต์ 4 แอมป์ฮาวนะครับ อันเนี้ยอาการเสียมันจะคล้ายๆกับตัว 18 โวลต์เลยที่เป็นไฟกระพริบซ้ายขวา นะครับ ตรงหน้านี่ก็คือ 18 โวลต์เหมือนกัน อันนี้เป็นตัว 6 แอมป์นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เสมอๆ เราก็จะดูขามันได้นะ ว่า 6 แอมป์เนี่ยขาหน้าตามันก็เป็น High Power เนาะก็เหมือน 40 โวลต์อ่ะประมาณนี้ ก็จะกระพริบซ้ายขวาประมาณนี้ อันเนี้ย ก็เป็นอาการที่วงจรมันล็อกมานั่นเองนะครับ มันก็อาจจะล็อกในหลากหลายสภาวะไม่ว่าจะเป็น การใช้งานเกินกำลังแต่จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่หลักๆเนี่ยถ้า 18 โวลต์เท่าที่ผมเจอมาส่วนมากมันจะเสียเกิดจากการที่เรานำไปชาร์จกับเครื่องมือที่ ไม่ใช่ของ Makita เขาเองนะครับมันก็เลยทำให้วงจรเขาเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ ตัดการทำงานไปเลยนะครับก็ง่ายๆว่าวงจรเขาพลีชีพตัวเองทิ้งเพื่อรักษาแบตเตอรี่หรือไม่ให้เกิดอันตรายเกี่ยวกับตัวผู้ใช้งานเองนะฮะแล้วก็อันเนี้ยก็กระพริบซ้ายขวาไปที่เรียบร้อยเนาะ อย่างก้อนนี้น่าจะเป็น น่าจะ5 แอมป์ถ้าดูไม่ผิดอันเนี้ยเซลล์เขาเสีย นะครับอันเนี้ยก็เกิดจากการที่ผู้ใช้นะฮะ ของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยเขาเอาไปชาร์จบนแท่นชาร์จที่ไม่ใช่ของ Makita ด้วยระยะเวลาประมาณนึงก็เซลล์ก็เกิดความเสียหายครับเพราะว่าแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่ไม่ได้สื่อสารกันนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักๆแต่หลักๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานโดยภาพรวมนะครับ จำพวกลิเธียมเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเขาจะไม่ชอบให้ใช้งานจนหมด และเขาก็จะไม่ชอบให้ชาร์จจนเต็ม วงจรของ Makita เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองชาร์จดูหลายๆครั้งเนี่ย พบว่าเขาได้ล็อกการชาร์จไว้อย่างเต็มที่ก็ราวๆแค่ 90% ของตัวความจุแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราหายพะวงไว้ได้ส่วนหนึ่งแล้วว่ายังไง Makita ก็ไม่ยอมให้ชาร์จจนเต็มแน่นอนนะครับอันนี้คือข้อมูลส่วนหนึ่งที่ผมมีแล้วก็ ถ้าเกิดเราไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นในพวกกลุ่มงานสวนนะครับแน่นอนไอ้พวกเนี้ย เซลล์เขาร้อนอยู่แล้วนะครับถ้า คนที่ใช้งานต่อเนื่องอันนี้ก็แนะนำเลยว่าพยายามมีแบตเตอรี่ประมาณ 3-4 ชุดนะครับก็คือชุดแรกเอาไปใช้เนาะ ใช้จนหมดแบตเตอรี่มีความร้อนเรียบร้อยละ เราเอาชุดที่2ไปใช้งานชุดแรกพักทิ้งไว้ก่อน ชุดที่2ใช้จนหมด เราหยิบชุดที่3ไปใช้นะฮะหยิบชุดที่3ชุดแรกที่เราทิ้งไว้หรือเราจะเอาพัดลมระบายอากาศเป่าให้แบตเตอรี่เขามีอุณหภูมิที่เย็นลงแล้วเนี่ย เราค่อยนำแบตเตอรี่ชุดแรก ไปเริ่มชาร์จนะครับ โดยที่ว่าแบตชุดที่2เนี่ย มันก็ยังคงถูกพักอยู่และแบตชุดที่3เนี่ยจะเริ่มเอาไปใช้ พอแบตชุดแรกเต็มนะครับมันย่อมมีอุณหภูมิอยู่แน่นอนละยังไงเราชาร์จด้วยแท่นชาร์จที่ไวนะครับมันก็มีความร้อนสะสม แล้วก็ควรพักเขาต่ออีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ถ้าเป็นไปได้ควรมีอย่างน้อย4ชุดถ้า ดีที่สุดก็ประมาณ5ชุดนะครับสำหรับคนที่วนใช้งานเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ การใช้งานนะครับถ้าเป็นไปได้นะ ไม่ว่าจะแบตเตอรี่ความจุไหนๆ12 โวลต์ 18 โวลต์หรือ 40 โวลต์เนี่ยถ้าเป็นไปได้ตามทฤษฎีเลยนะเขาบอกใช้แค่ครึ่งเดียวจะเหมาะสมที่สุดแต่ว่าตามตรงอะก้อนหนึ่งมันก็หลากหลายพันบาทเหมือนกันแต่ให้เราใช้ครึ่งเดียวมันก็กระไรกระไร แต่วิธีหนึ่งที่ผมเอามาปรับใช้นะครับแบตเตอรี่ indicator มีทั้งหมด4ระดับเนาะ ผมจะชอบใช้ให้ประมาณว่าขีดที่ เกือบสุดท้ายอะครับรองสุดท้ายก็คือเหลือเกือบขีดเดียวเนี่ย เหลือ2ขีดนี้แล้วกันง่ายดีกว่า แล้วใช้จนเหลือแค่ขีดเดียว จาก2เหลือ1ผมจะเบรกแบตเตอรี่ทันที ก็คือเหมือนเราจะใช้แบตเตอรี่ไปราวๆแค่ 70% นะครับเราจะเหลือ gap อีกนิดนึงเพราะ1ขีดมันก็แทนด้วยราวๆ 25% เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเหลือความจุให้แบตเตอรี่ราวๆแค่ 30% นะฮะแล้วก็พักทิ้งไว้เลย แล้วก็เอาไปใช้อย่างตัวแท่นชาร์จช้านะครับอันนี้แท่นชาร์จช้านี่ผมก็ modify นิดหน่อย เอาไปปรับใช้กันก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำมาเลยนะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยและใช้เวลาหน่อย อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวแท่นชาร์จช้า 18 โวลต์นะแล้วก็จะ เสริมพัดลมเข้าไปนะครับ เพราะว่าตามตรงนะถ้าเกิดคนที่รู้เกี่ยวกับพวกเรื่อง C rate แบตเตอรี่ต่างๆนานานะชาร์จช้าย่อมดีกว่าอยู่ละชาร์จด้วย C rate ที่เหมาะสมมันก็ไม่เกิดความร้อนที่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราชาร์จช้านานๆนะครับอันนี้ก็แนะนำเลยว่าหาพัดลมตัวเล็กๆสักตัวนึงอาจจะพัดลมคอมพิวเตอร์ขนาด 12 เซนก็ได้ เป่าระบายอากาศทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันก็ cool down มีมวลอากาศที่ไหลผ่านตัวมันเองเนี่ย มันก็ทำให้แบตเตอรี่เนี่ย ไม่เกิดความร้อนสะสมได้แต่ถ้าเกิดเราชาร์จด้วยระยะเวลาที่นานๆเนี่ย อันนี้เราก็อาจจะเลือกไม่ได้อาจจะไปชาร์จห้องแอร์อะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านเนาะ ก็ อีกอย่างนึงนะครับที่มันจะเสียๆกันบ่อยๆเลย ลืมใช้นะฮะ คือมันก็ไม่เชิงว่าลืมอะไรประมาณนี้หรอกถ้าเกิดสำหรับคนที่มีแบตเตอรี่เยอะๆอย่างผมเนี่ยว่าง่ายๆโอกาสใช้มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับบางครั้งเราอาจก็จะลืมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้สักเดือนนึงอะมากดดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ว่า แบตเตอรี่เราเต็มอยู่หรือเปล่าแล้ว อย่างอุปกรณ์ที่เกือบจะดีที่สุดก็คือไอ้จำพวกนี้ฮะ มันจะเป็นตัวแปลงนะครับ อย่างน้อยเราก็เอาตัว แบตเตอรี่ของเราเนี่ย มาใช้งานเป็นแบบที่ชาร์จมือถืออะไรบ้างแบบเบาๆเล็กๆน้อยๆหรือจะซื้อเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นให้แบตเตอรี่มันมีเกิดการใช้งานบ้างเงี้ยก็จะดีกว่าแบตเตอรี่ที่วางอยู่เฉยๆเป็นเดือน2เดือน3เดือนนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับ พยายามตรวจดูแลรักษาแบตเตอรี่อย่างบ่อยๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้งานที่ไม่โดนน้ำไม่โดนความชื้นนะครับมันก็ช่วยยืดอายุขัยของแบตเตอรี่ได้เยอะมากเลย ยิ่งเราใช้เขาหนักเท่าไหร่ ยิ่งไปเจอความชื้นยิ่งไปเจอน้ำที่ สะเด็นเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เขาเอยอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันย่อมมีผลอยู่ละเพราะว่าแบตเตอรี่มันอยู่ภายในเนาะถึงแม้ว่า มันจะมีช่องระบายน้ำนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ถ้าความชื้นมันเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยถึงต่อให้เขาเคลือบป้องกันมามากน้อยขนาดไหน มันก็มีโอกาสที่จะพังได้นะฮะ ก็ เป็นข้อมูลในลักษณะประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิด สรุปโดยภาพรวมนะครับ สั้นๆเลย ถ้าเกิดคนที่ดู มาอาจจะแบบ ฟังได้ไม่เยอะมากหรืออะไรประมาณนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยเพราะส่วนมากนี่จะถ่ายแค่ครั้งเดียวเนาะอ่ะ สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ให้ทน ใช้แบตเตอรี่ ไม่ใช้จนหมดนะครับ ไม่ชาร์จกับเครื่องชาร์จประหลาด ไม่ใช้กับเครื่องมือที่มันประหลาดๆนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยเนี่ย อย่าลืมชาร์จ <laughs> ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้ผมก็ว่าตามตรงก็ไม่ได้พูดสรุปอะไรดีมากมายแค่ไหนหรอก คือ วันดีคืนดีอยากหยิบมือถือมาถ่ายอะไรก็ประมาณนี้ฮะก็เป็น สีสันเล็กๆน้อยๆที่อยากมาแบ่งปันข้อมูลกัน ก็ถ้าท่านไหนฟังแล้วงงก็ต้องขออภัยด้วยบางที นึกอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสาระพวกนี้ก็จะชอบหยิบมือถือมาถ่ายเลยนะครับ โอเคขออนุญาตจบวิดีโอสั้นๆนะครับประมาณ10กว่านาทีไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับจำพวกแบตเตอรี่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้สอบถามดูถ้าเกิดผมมีเวลาก็เดี๋ยวกลับมานั่งตอบให้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีทุกคนที่รับฟังจนจบแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนึงครับ